ไว้ใจใครได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา
ข้าเป็นผู้ตัดสินชะตา
เป็นนาย
ในนามของพระบิดาข้าขอสังหารสีดำ
เร็วเร็วเร็ว
คนเยอะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวกูยืนดูกูยืนดูเอง
เจ้ายังไม่มีความผิดข้าจะไม่สังหารเจ้า
กูเห็นการฆาตกรรมอ่ะ ไอ้ถ้ามีคนตายก็ไม่ใช่พวกเรา
ข้างบนนี้มันต้องมีหนึ่งคนที่หลอก quest
อะพูดอะไรเบาๆ
สีเขียวจะทำเป็ดเป็ดเหรอ
มีคนอยู่
สวัสดีไม่กล้ากันเลยท้องเนี่ยเฮ้ยระวังพิราบนะครับระวังพิราบ
หมอแฟนยังครับ
แดงเลยระวังนะครับ
มันมีนกพิราบไหมเนี่ยไปกด
ลีผมลีชิงกันเยอะไปหน่อย
โอ้โหเกือบไปเลี้ยว
skip skip
เลยครับเยี่ยมเลย
skip เลย ลีผมลี
วนเลยวนเลยสีดำ
เป็ดทำงานหน่อยเป็ดทำงานหน่อย
ไปเป็นเป็ดทำงานหน่อย
กล้าฆ่าไง
ให้นายอำเภอได้ออก
ไม่ได้กินครับ เป็นนายอำเภอว่ากูอยากอยู่
ฮีเมนแล้วรู้กันนะฮีเมน
อีกสิบเดือน
ในอำเภอออกโรงดิ
เหม็นน่ะ
เอาลงไทยครับพี่
จัดเลยใครก็ได้จั่วเลยจั่วเลย
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะเอาพี่คนแรกเลยครับ
เล่นกันเองซะแล้ว
เอาดีเอาดีจัดเลย
โอเคโอเค
จัด
เอาคุณเอาก่อนพี่
ทำไมทำไมเหม็นน่ะ ทำไมไม่ล้างอะครับ
ลบหน่อยพี่ลบหน่อยพี่
จัดดิเออ
ทำไมไม่ยอมล้าง
แพ้แพ้ที่สารโดน
เมื่อกี้นี้เห็นจะจะเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งป่านว่าผู้ล้างแค้นใส่แม่งเลยใช่
เอาก็เขาเขาเป็นไอ้นี่เขาเป็นนายอำเภอ
เอาแต่กูฆ่านายอำเภอ
อยากกินชานมเขาเป็นนายอำเภอ
ใจเย็นๆก็ได้
ต้องจริงเลยผู้ล้างแค้นเนี่ยยังยังชอบเลย
ไอ้เหี้ยไปล้างแค้นนายอำเภอ
สีเหลืองก็โหดเกิน
เฮียสีเทาโคตร
โอเค ฆ่ากันเองใช่ไหมครับ
ไปล้างแค้นในอำเภอเฉย
แสดงว่านายอำเภอยิงถูกคนด้วยเหรอยิงเอมใช่ไหมเอมเป็นเป็ดใช่ไหม
ถูกคนก็เขาบอกว่าเขาจะยิงเขียวนีออนมาเขียวนีออนไปยืนทำ quest เป็ดไง
ขอโทษนะนายอำเภอ
เว็บแรก โอ้โหเจ๋งจัด แล้วทีนี้ก็ไปฆ่าเป็ดได้แล้ว
สรุปบทอะไรนะ
สารเตี้ยใครใครเป็นสารเตี้ยกูขอไปด้วยใครเป็นสารเตี้ย มีสารไหมมีสารไหม
คุณจะได้จ้วงมั่วอีกรอบเหรอคุณโป๊จิ
ตอนตอนเนี้ยหมดแล้วคุณนะคุณวิ่งหนีอย่างเดียวเลย คุณถือว่าคุณทำผิดมหันต์
ผมจะหาสารเตี้ย
โจ
เฮ้ย
ว่าไงครับ
ไปด้วยดี
ได้ครับปะ ไปด้วยกันไปด้วยกันไป
ฆาตกรรมเราจะได้ชอบเลย
สวัสดีครับ
ไป
แคนใช่ไหม
ห้องน้ำใช่ป่ะโมจิเมื่อกี้
ศพอยู่ไหนครับ
แคนหรือเปล่า
ตบเมื่อกี้นี้อยู่ไหนอ่ะ
คนป่า
ไม่เมื่อกี้ที่เราวิ่งที่เราวิ่งเล่นกันอะที่ที่โมจิวิ่งเข้าไป ก็อยู่ในห้อง
สีดำเขาบอกว่าเขาเป็นแคนนี่
อืม
จบ
เฮ้ยพะโลปัด
แล้ว
แต่ผมสงสัยนะสงสัยสีชมพูเข้มเลย
สีชมพูเข้ม
เลยปัดแคนาเดียนอ่ะปัดแคนาเดียน
ใช่เหรอ
แต่เพราะเวลามันเร็ว
ใครบอกปาดแคนครับ
เขาก็มีคนบอกก็มีก็มีคนบอกว่าไอ้แคนาเดียนบอกว่าไอ้เนี่ยเป็นแคนาเดียน
ใช่ ตอนเกิดเขาเดินมาบอกว่าเขาเป็นแคน
เอ
จับตาดูสีชมพูด้วยครับ
อ
สีชมพูเข้ม
กล้าเกินไปแล้ว
ว่าสีชมพูเข้มเหรอเพื่อน
ชมพูเข้ม โอเคโอเคเราฮุบไปเลย ไปส่องไปส่องเลยนี่ไงจินี่ป่ะใช่ชมพูนี่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่
ผมชมพูอ่อนครับ
โอเคโอเคโอเค ไปไปไป
ผมจะไปปาดชมพูเข้ม
เอ้าขี่แล้ว ประตูปิด เอล เอลมี เอลมี
ก็สีชมพูเข้มชัวร์
โอเคโอเค
เป็ดน่าจะเหลือตัวเดียวตอนเนี้ย
น่าน่าเหลือคนเดียวละ
เอ่อศพนี้ผมเห็นอยู่ห้องสมุดผมว่าต้องมีใครตายแล้วผมเห็นโฮมมินครับผม โฮมมินทำไมไม่ report ศพ
ปาดก็เฮ้ยโฮมิ
ผมเป็นหนึ่งฟังฟังผมเป็นสารเตี้ยผมจะมาหาชมพูเว้ย เนี่ยชมพูเนี่ยและชมพูเข้มเว้ยแล้วอยู่ดีๆห้องมันโดนปิดแล้วขึ้นขึ้นฟขึ้นฟันใช่ไหมมันมืดเว้ยผมบอกว่าอย่าเข้ามาผมเป็นสารเตี้ยแล้วอยู่ดีมันวิ่งเข้ามาอย่างเร็วอ่ะผมผมกดย้ำผมบอกว่าแล้วเนี่ยเข้ามาผมกดย้ำนะแล้วมันวิ่งเข้ามาเองปุ๊บตายแล้วประตูมันเปิดพอดีแล้วชมพูเข้มเข้ามาเจอเลย
ถ้าถ้าคุณเป็นสารเตี้ยแล้วโบโบจีอ่ะตัวสีเทาอ่ะ
อ้าวโบจีคุณเป็นสารเตี้ยไม่ใช่ร้านแค้นเขาบอกเขาจะหาสารเตี้ยเออ
อ๋อเออว่ะอู้เบอร์หมดแล้ว
เอาไงสารเตี้ยซ้ำไหมเนี่ย
ผมว่าผมว่าหมอว่ะผมว่าสีขาวว่ะ เออผมใช้สัญชาตญาณ หมอแน่เลย
หมอ
โอ้ยแคนไม่ใช่เหรอ
หมอเป็นโดโด้อะ
ผมว่าหมอว่ะเพราะว่าผมว่าหมอไปยืนไอ้ชง chandelier แบบไม่กลัวเลยเว้ยตอนแบบไปยืนอ่ะไปยืนแบบเหมือนล่ออ่ะเออแล้วแบบแบบถ้าเป็นเราเป็นคนปกติเราจะไปยืนตรงนั้นปะล่ะเราก็คงไม่ยืนหรอก ผมว่าสงสัยหมอนะ
ไปยืนเหรอ
ใช่ยืน chandelier ยืนยืนก็นานอยู่นะ
คุณมีเวลาแก้
แล้วมันยืนล่ออะไรได้อะถ้าหมอเป็นเป็ดแล้วไปยืนตรง chandelier
เอายืนแบบว่าแบบเอ้ยแบบใจกล้าไงแบบเอ้ยแบบไม่กลัวมันล่วงหรอ
ก็ทำ quest อยู่
อ๋อ quest อยู่โอเคโอเคนั้นเอาสีส้มแล้วกัน โอเคไหมสีส้มไหม
อ้าว
สีส้ม
สีส้มผมผิดอะไรเนี่ย
ทำไมมันถึงได้จังเลย
ผมว่าสีส้มแหละผมว่าสัญญาณยาน
ผมยังโดนผมยังโดนขังอยู่เลย
ผม
เมื่อกี้พูดถึงหมอแล้วอยู่มาสีส้มวะ
นั่นดิ
ผมผมว่าผมหมอผมฟังเสียงหมอแล้วไงหมอแบบน่าจะไม่ใช่
โอ้ยคุณพวกฆาตกรเนียนๆเยอะแยะ
ไม่เป็นไรแบบเราก็เล่นแบบให้มันสนุกสนุกดิเล่นแบบโอ้โหเอาแบบขำๆอ่ะ
ก็บอกว่าสีส้มเป็นนะ
ผมผิดอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
สีส้มเป็นโลอะไร
ผมวะ
ผมผมยังส่องวิญญาณอยู่เลย
ล้างแค้นเอ้ยไม่ใช่เป็นผู้เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ผมว่าเป็ดตอนเนี้ยเป็ดเป็ดทำงานยากแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงพี่ลาบจาม
นี่ไง นี่ไง
น่ะ ไม่มีใครได้ยินหรอ
อ้าวไฟดับไฟดับ
เห็นทุกอย่าง
แก้แก้แก้เลยแก้เอ้า
ชัดเจนชัดเจน
เอ่อสีเขียวปาดจบแล้วเกมนี้ เดี๋ยว
เราจะเชื่อ
คุณสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมผมถึงโบยคุณ
ใครดีวะ
ผมเป็นเรียนแบบยังไงล่ะ
ผม
ไว้ใจผมใช่ไหม
ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อสีเขียวเป็นครับฮีฮีเมนนะฮีเมนนะครับผมก็เหม็นเหมือนกัน ฮีเมน
เชื่อก็โหวตครับ
ผมผมเหม็นน่ะผมเหม็นมากไปไปล้างหน่อยนะ
คุณต้องใช้เล็กตัดสิทธิ์นะ
ไปล้างหน่อยนะครับ
คือถ้าไม่ใช่ก็สีชมพูอะไรแน่ๆ
ไปล้างหน่อยแบบ แบบมันมันมันเหม็นมากเลยนะครับ
เพราะผมบอกว่าผมเป็นเรียนแบบ แต่ถ้าไม่จบผมก็น่าจะ ตายแล้วล่ะ
เฮ้ยเขาออก
ออกเกม
นี่ไงเขาออกเขายอมรับไง
เขาเขาเขาบอกเขาไปล้างก่อน เขาไปล้างก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่
เป็นยิงกับปลา
เขาไปทวงเขาแรงเกินเขาออกเลยเห็นไหมล่ะ
อ้าว
ทวงว่าเหม็น
เอาเลย
คุณไปทวงว่าเหม็นเขาอ่ะเขาก็เลยออกเลย
แสดงว่ายังเหลืออีกคนนะเนี่ย
เอายังไงเนี่ยเอายังไง
เออคุณบูลลี่เขาอะ
ไม่อะไรแล้ว ผมว่าแต่แต่มันแปลกนะ
เออแค่ตอนเนี้ยถ้าไม่ใช่สีส้มก็สีชมพูสีชมพูเข้มอ่ะ คิดว่าใครวะคิดว่าใครเว้ย
ไม่ผมแน่นอนเพราะว่าผมเป็นเรียนแบบ
ผมอะ
ไม่ใช่เพราะเขาเรียนแบบอะ
คุณอย่าลดปริมาณห่านสิ
ผมว่าสีส้มอะ
เขา ปาดต่อหน้าผมทำไม
ความรู้สึกผมมันบอก
ไม่ใช่ผม
สีส้มสีส้มเป็นโลอะไร
เรา
สีส้มเป็นโลอะไร
ส้มเลย
ส้มเป็นโลอะไรครับ
ผู้ส่องวิญญาณ
ผู้ส่องวิญญาณสีสีสีชมพูอ่อนเป็นโลอะไรสารเตี้ยใช่ไหม หมอหมอเป็นโลอะไรหมอ
ไม่เวลาคุณถามนะคุณต้องให้เขาบอกโลตัวเองไม่ใช่คุณตอบให้เขา
ไม่ใช่เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
ทำไมอันนั้นเขารู้แล้ว
เออเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วหมอหมอเป็นโลอะไร
เผื่อเขาลืมโลตัวเองอ่ะ
อ๋อหมอหมอเป็นโลอะไร
เป็นห่าน
เป็นห่านห่านอะไร
ผมไม่ได้เอา
ห่านกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง เป็นห่านอะไร
เอาเอาต้มไป
หมอบอกเป็นห่านอะไร ห่านยุงกินหญ้าหรือห่านฟ้ากินยุง
เป็นห่านธรรมดา
อ๋อด้วยกว่าห่านยุงกินหญ้า โอเค
แต่เอาจริงนะในนี้นี่ทุกคนน่าสงสัยหมดแหละทุกคนมีคดีติดตัวหมดเลย
เออ ปุ๊บผมว่าเอาเอาแบบ
ยกเว้นอยู่คนเดียวอ่ะที่เขาไม่มีคดีอะไรเลย
เอาแบบว่าความความจริงที่แบบว่าเป็ดเป็ดยอมรับมาดีกว่าไหม เป็ดตาเนี้ยเป็ดแบบแสดงความซื่อสัตย์ใช่ไหมเป็ด เป็ดแบบให้หาชนะได้ไหมเป็ด
เป็ดมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้ว
ฮะเป็ดเป็ดบอกได้ไหมแบบเป็ดอะแบบแสดงความแบบเป็นแมนอะมันแมนเลยบอกว่าเออผมเป็นเป็ดเองอะ
มันแมนแล้วก็จะมาเล่นเกมนี้
มันแมนเลยมันแมนเลย ขอแบบขอแบบมันแมนได้ไหม แบบถ้าแบบคุณเป็นเนี่ยแบบต่อไปผมแบบผมสนใจเลยจริงๆบอกได้ว่าแบบเป็นเป็ดอะ
คุณน่ะเป็นหรือเปล่าคุณสีกรม
ไม่ได้เป็น
แปลกนะคุณสติ๊กคนอื่นแล้วคุณก็บอกให้
เขาอยู่กับเรานะ
เอ๊ะมาบอกบอกบอกโบยแล้วเป็ดเป็ดมันเนี่ย
ฆาตกรสายปั่นไง
ผมผมอยู่กับทุกคนผมจะไปฆ่าอะไร
ผมผมยอมรับนะครับว่าสีส้มเป็นครับ
โอเคสีส้มโอเคโอเคายนายทำดีแล้ว
โอเคน
ไม่ใช่ไม่ใช่โบทสีชมพูนะไม่ใช่โบทสีชมพูนะ
แบบสีส้มกูแบบกูเซ็งอ่ะมึงอะไรนักหนามึงก็โหวตกูก็โหวตกูสิ
ไม่ใช่โบทสีชมพูนะ
โอเคสีส้มคุณเป็นจริงๆใช่ไหม
ยังมีกระทู้อีก
ไม่ไม่ได้เป็น
อ้าวชิปเป่งละ
อ้าวแล้วใคร ใครกัน
มีคดีด้วย
ไม่ได้แล้วปัญหา
เฮ้ย
คุณกด spacebar โชว์
ไอ้คุณคุณฆ่าที่ผมจะปาดอ่ะขอร้องผมจะปาดคุณ
ฟังนะฟังนะ spacebar
โอ้โห
spacebar หอยอะไรจออะไรอ่ะ
เอาเลยเลยเดี๋ยวผมปาดเลยเอาเลยเอาเลยขอเน้นๆขอเน้น
ชนะแล้ว
ไปไปไปแก้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดกิ่ง คุณไปแก้กันสี่คนอ่ะผมจะกด
อ่าเดี๋ยวผมไปแก้ไฟยืนนิ่งกันนะ
นั่นไงจะรี
หมอ หมอ
จะรีพี่ลาบไอ้ฆาตกร
หมอบอกแล้วว่าพี่ลาบจะจับชนะแล้ว
เอ้าทำไมฆาตกรเป็นคนเดียว
หมอไม่อมมาหมอไม่
เป็นใครเป็นห้องบ้างใครเป็นหมอห้องวะ